ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โปรโมชั่นทางร้านพี่เขานะครับ ซื้อ10แถมหนึ่งคุ้มอยู่ดอก <laughs> คุ้มอีหลี The Fat Channel เพราะฉันอ้วน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกับช่อง The Fat Channel เพราะฉันอ้วนอีกหนึ่ง EP นะครับ วันนี้ครับผมเลิกงานแล้วนะครับ หิวมากนะครับ พอดีอยู่หน้าเซเว่นอยู่หน้าคอนโดนะครับ มีลูกชิ้นมาขายน้ำจิ้มเลิศมากนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมากินลูกชิ้นกันนะครับผม ผักก็คือผักเหลือตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่ EP ที่กินส้มตำนะครับ พอดีทางร้านให้ผักมาไม่จุใจนะ ก็เลย เพิ่มผักเป็นของตัวเอง สิ่งแรกสตอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ผักกะหล่ำนะครับผม แล้วก็ผักสลัด แล้วก็อีกอันนึงเป็นถั่วพูนะครับ ของเมื่อวานนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือแตงกวาที่กินกับลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องก่อน แล้วก็มากินกันนะครับ
วันนี้ซื้อลูกชิ้นมา10 ไม้ ไม่รู้จะอิ่มไหม ถ้าภาษาอีสานของเอิญว่ายัดต้องยัดยัดเท่านั้นครับ เดี๋ยวเทลูกชิ้นก่อนยั่วๆ อีกถุงนึงยังไม่หมดนะครับ เขาบอกว่าลูกชิ้นต้องกินกับแตงกวานะครับแล้วก็ต้องกินกับกะหล่ำจังสิแซ่บนะครับ
เดี๋ยว สิกินให้เบิงว่าแซ่บปานใดนะครับ เขาบอกว่าถ้ากินลูกชิ้นหรือกินไส้กรอกอิหยังก็แล้วแต่ให้กินกับ แตงกวานะครับ แล้วก็ให้กินกับกะหล่ำมันสิแซ่บแฮงนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินเด้อพี่น้องเด้อขอใส่มือคือเก่านั่นล่ะบ่ต้องเว้าหลายแย่ห่าง กินก่อน แซ่บแฮง มันสิมีลูกชิ้นอันนึงที่เป็นแบบ ทอดมันไหมพี่น้อง ลองกะหล่ำสิ น้ำจิ้มอร่อยมาก พิกัดร้านลูกชิ้นนี้นะครับ อยู่หน้า คอนโดลุมพินีปาร์ควิภาวดี 3นะครับผมจะเป็นพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายจะมาขายทุกวัน ลองกับถั่วพูสิ ใครที่กำลังเลิกงานนะครับผมหาของกินไม่ได้แนะนำเลยครับลูกชิ้น อร่อยมาก ลูกชิ้นที่แซ่บหรือว่าแซ่บครับคืออยู่ที่น้ำจิ้มครับผมน้ำจิ้มแซ่บสุยางสีแซ่บเบิร์ดครับ สดมาก เดี๋ยวลองมา ชิมกับสตอดูว่าเป็นยังไง อร่อยมาก ไม้ไม่สันทันใจครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอ ใช้มือนะครับ เป็น ลูกชิ้นพื้นๆหากินง่ายๆครับผมแซ่บๆ
อะไรหิวข้าวมาเด้อครับเด้อกินสีน้ำกันครับ
โปรโมชั่นทางร้านพี่เขานะครับ ซื้อ10แถม1คุ้มอยู่ดอก <laughs> คุ้มอีหลี เบิ่งหน้า คุ้มอีหลี ถือว่ากินแทนข้าวแลงไปเลยครับ รอบเดียวพออิ่ม ถ้าเกิดว่าเลิกงานแล้วเฮ็ดอิหยังแล้วคิดอิหยังบ่ออกว่าสิกินอิหยัง ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นย่าง ลูกชิ้นต้ม เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ที่หากินง่ายๆราคาถูกและแซ่บแฮงครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องไปกดติดตามให้นะเด้อช่องเด้อ ช่อง The Fat Channel เพราะฉันอ้วน เพจก็มีเด้อ ใน Facebook พิมพ์หาโลด The Fat เพราะฉันอ้วน ขึ้นเลยกดติดตามพร้อมกด Subscribe พร้อมเด้อ YouTube เด้อพี่น้องเด้อ มาเป็นหมู่กันมากินเป็นหมู่กันเด้อครับเด้อ ช่วงนี้โควิด บ่ค่อยได้พาไปเที่ยวไหนดอก มีแต่พากินญ้อนว่า ออกไปไสบ่ได้ เน้นสุขภาพคือเก่า กินผัก ประทับใจแฮงกินผัก มื้อนี้รับปากสีตังว่า สิรีวิวแหนมให้นาง แต่ว่าแหนมทันได้เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยท่าก่อนเด้อ เดี๋ยวสิรีวิวแหนมให้นางอยู่ดอกแหนมนางหัวแต่เฮ็ดวันนี้ได้มื้อนึงมันยังบ่เป็น มันยังบ่ทันได้ส้ม เดี๋ยวมันส้มสิมารีวิวดอก ขอตัวกินกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่เน้นเว้าคือเก่าเน้นกินเด้อ ผักสลัดกินครับลูกชิ้นสิออกขมแหน่จักหน่อยพี่น้องก็เลยบ่ค่อยโสภาปานใด แซ่บแฮง พี่น้อง เดี๋ยวมากินกันต่อเด้อ ตะกี้นี่โทรศัพท์เข้ามา คนทางบ้านโทรเข้ามา คิดฮอดกันนั่นละ เดี๋ยวมากินกันต่อนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อ ติดตามแล้วกดกระดิ่งพร้อมนะครับ สำหรับมื้อนี้ ขอตัวไปกินก่อนเด้อ คลิปหน้าสิพาไปไสสิกินอิหยัง สิพาไปเที่ยวไสติดตามกันเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ EP นี้ ขอตัวไปกินแซ่บๆก่อน พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ